โอ้กลับมาแล้วเลยลูก แม่นั่งคอยลูกอยู่พอดีอะแม่กลับมาแล้ว สวัสดีนะแม่ กลับมาแล้วเลยลูกครับผมกลับมาแล้ว ทำไมที่ใบหน้าลูกเป็นเช่นนี้ไปเนี่ยก็เดี๋ยวครับแม่ผมจะบอก พอได้รู้ก้าวเก่าแม่หน้าแม่รู้ไหม ได้รู้ก้าวเก่าในตอนนี้รัชนีน้อยนู แม่หน้ากูปองวัง นึกเสียดายความรักต้องปังข้ามานั่งกราบกราน บอกกับผู้มารดา ว่าตอนรักนักสลายแม่หน้าไปเสียแล้ว ว่าตอนรักหักสลายไปแล้วต้องลูกแก้วน้อยใจ แม่น่าไปหนักหน้า อะไรเลยลูก ก็แม่ครับ พวกกลับมาจากบ้านครูรามแม่รู้แล้ว จะได้หนีแม่ไปบ้านครูรามไม่รู้ลูก แต่ผมกลับมาโดยที่รู้ข่าวไม่ดีเลยแม่ ข่าวอะไรไม่ดีเลยลูก คือลูกรู้ข่าวว่า รัชนีลูกสาวครูรามจะแต่งงานปันตุมาลูกพระยาโยธิน โอ้เรื่องนี้แม่รู้มาตั้งนานแล้วลูก โอ้แม่รู้แล้ว ผมไม่ยอมหรอกแม่ ไม่ยอมไม่จะไปทำอะไรกันนะลูก เขาคนรวยแต่งกับลูกคนรวยถูกต้องแล้ว แม่เคยบอกลูกแล้วอย่าไปยุ่งกับลูกคนรวยเดี๋ยวจะผิดหวังลูก ฮะ ผู้ชายเรายามผิดหวังเป็นครั้งแรกจะผิดหวังเรื่อยไปลูก ครับ
แต่ว่า น้องรัชนีน้องปันจิ้งรักกันมาครับ
รักกันมากมันก็แต่งกันไม่ได้หรอกลูก รัชนีกับลูกของคนรวยอย่าไปยุ่งกับลูกเขา หนูนุ้ยทำไมที่ไม่เตือนน้อง
เตือนอะไรนะครับสาวเจ้าวะ ก็อย่างว่าเชื่อความรักมันคือแล้ว ผมนี่ก็รักกับพี่ส้มเลย แต่ก็ได้โตเลยแหละ
กูไม่ได้เอากูนุกกูดอก แต่ทำไมที่ไม่เตือนน้องผม
เตือนเลยครับว่ามันจะรู้ว่าเรื่องพนี้มีขึ้นมา
แม่ครับ ผมอยากที่ขออนุญาตแม่ ขออนุญาตยังไงลูกอยากที่ กลับไปถามรัชนีอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าเธอจะแต่งงานจริงหรือไม่ กูแต่งจริงนั่นแหละลูก ลูกจะไปถามไม่ต้องไปถามหรอกผมไปถามดีๆแม่ แต่เธอบอกว่าเธอแต่งงานผู้กลับ แต่เธอบอกว่าเธอไม่แต่งผู้กลับนั่นแหละครับ เมื่อไหร่ลูกจะไปจะไปกลับไปวันนี้อีก แค่กลับไปอีกวันนี้เลยก็ใช่ ไปได้แต่ลูกไปพูดดีๆอยู่นะลูก ลูกอย่าใจร้อนผมไม่ใจร้อนหรอกครับแม่ ผมอยากที่ไปถามตอนนั้นน่ะ ว่าเธอแต่งงานจริงหรือไม่ เธอบอกว่าแต่งผู้ครับเธอบอกเธอไม่แต่งผู้ครับ อยากที่ไปถามจากปากเธอมากฝ่า เข้าไปแต่ลูก แต่ลูกอย่าไปใจร้อนพูด ก้าวไก่แบบอื่นไม่ได้เลยนะลูกครับผมไปก่อนนะแม่นะ ก็ไปแต่ลูกครับผมลาก่อนแล้ว ผมไปถามดีๆก็เท่านั้นล่ะ ก็ไปแต่ชาติครับผมไปแล้ว
เร็วมากครับ
พยายามเตือนน้องนะนุ้ย
ครับผมไม่ต้องเป็นห่วงกับไปผมกำไปรบคนนี้ไหม เพราะผมนี่ผมทื่อจริงหนึ่ง ผมจะไม่รบใคร เพราะว่า แม่เตือนไว้เสมอว่ารบเพื่อนอย่ารบหลง แต่เพื่อนไม่เจ็บไปตายหน้าเพื่อนไม่ร่างใกล้หน้าครับถึงไม่เรื่องอะไรครับผม ไปตามอีซ้อมไปไหนแหละ
ไปพูดดีกันนะนุ้ย
ครับผมจะไปพูดดีกับไม่ต้องเป็นว่าผมไปก่อนนะครับนะ ไปมา
ทำไมหรือที่
ปืนแต่พวกว่าไว้เป็นนั่นแหละ
อ้าวทำไมต้องมีปืนไปด้วยอ่ะ
อย่างว่าเลย ซึ่งตอนน้องปันทิ้งคืนมีไรล่ะเราไปปอกเปล่าไปนี่
ไม่ได้เท่งจะไม่ไปหรอกถ้าหากจะมีปืนไปด้วย
อ๋อลำซอย
ไปไม่ได้หรอก
ไปได้ครับ พอลงพื้น
ไม่เอาหรอกเท่งเท่งไม่ไปหรอกจ้า เท่งไปแบบใจร้อนไม่เอาหรอกค่ะ
ครับผมไปในโลกพูดอย่างเร็วผมไปขวาป้าผมไป
เท่ง
ไม่รอบขวาไม่รอบ
ทำไมพูดกันแบบนี้ก็ไม่รู้โทรไม่ไปเลยจ้า
ไม่ ผมจะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวผมตื่นก่อนนานแล้ว ผมไปทำตายรอบหรือผมไม่ทำดีวะ ไอ้ทีผมต้องเซ็งมันมือตายหุ้งมัน ผมอยู่แบบนี้ดีวะเด็ก ผมปฏิผมกองใจโบยิงกันเลย
เป็นห่วงใครเลยครับ
โบยิงครับ
โตมีแฟนแล้วเหรอ
ครับ
แฟนโตนี่ใครอะ
น้องกล้วยครับ
น้องกล้วยครับ
น้องกล้วยนำว่า เพราะการมาตอนนี้พ่อแม่น้องอยู่ในสองข้าวในโซนอยู่นี้ สัญญากันว่าน้องสุวรรณในปีเจตนอันอุปสมบทนาย
อุปสมบทใครเลยครับ
อุปสมบทกล้วยครับ ผมจะหนีบนปลาว่าวมาตั้งสองหน่วยกับน้ำตาลทรายตั้ง2 โล
ทำอะไรเลยครับ
ทำกล้วยบัวที่หมดเลย
พอทีนะคะ
ร้อยคนแรก
ความสัมพันธ์หนุ่มนานาน่วง ความสัมพันธ์หนุ่มสาวนาน่วงใจไม่ว่างรู้รัก ปันสิ่งนามากนักหนา ต่อตอนว่าจะอยู่ไปมาจากกลางกายิ่งไม้ น่าไหวก่อน เอาไว้ก่อน
ณที่บ้านของครูราม เมื่อเวลาสายันย่ำ บ้านของครูรามเนี่ย ถ้ามองไปทางทิศตะวันตก จะพบทัศนี ที่สวยงามมาก ได้มองเห็นบรรดาชาวนาชาวไร่ต่างก็เดินทางกลับบ้านอย่างมีความสุข เหล่าโคบาลไล่ฝูงโคกลับสู่เคหสถาน อย่างมีความสุข แต่บ้านครูรามหาความสุขไม่ได้หรอกครับ เนื่องจากว่ารัชนีมีความทุกข์ เรื่องเธอต้องแต่งงานด้วยการถูกบังคับ รัชนีจึงได้พูดกับพ่อว่า พ่อค่ะ ลูกไม่แต่งหรอกค่ะต้องแต่งสิลูก ถึงไงลูกต้องแต่งเพื่อพ่อเพื่อสำนักดาบ เขาจะสนทนายังไงต่อไปพี่น้องติดตามนิยายของเราต่อ
กล่าวถึงบ้านครูรามยามนี้ และใจไม่ดีดอกพอตัวลูกต่อหนักหนา เวลาใกล้วันจะวิวาห์ อนิจจาลูกสาวมันปวดร้าวใจ ชาตินี้เกิดมาหาความสุขก็ไม่ได้ ถ้ารู้ไหมมันจะจำลูกจะทำจะไหน เหลือเวลาวันนั้นมันจะดียอดใหญ่ พบจุดสำคัญคือวันวิวาห์ คุณพ่อกาลูกบอกว่า ลูกจะย้อนมา ไม่ได้มันเจ็บจำนะลูกจะทำจะไหน
อย่าไปร้องไห้เลยลูกนะ ก็ลูกแต่งเพื่อพ่อแล้วกัน
ลูกแต่งไม่ได้หรอกค่ะ
ลูกต้องแต่งได้ ลูกอย่าลืมว่าที่พ่อจำเป็นต้องรับปากรับคำกับพระยาโยธินนี่ลูก พระยาโยธินมันมีอำนาจทางราชการ มันกล่าวหาว่าพ่อนี้มีสำนักดาบเพื่อคิดกบฏเมืองอโยธยา และมันจะเอาเรื่องนี้ไปถวายต่อกษัตริย์อมรินทร์ ที่พ่อเดือดร้อน นะ พ่อจะเป็นต้องรับปากรับคำให้ลูกแต่งงานกับเขา
แต่ลูกรักพันสิงห์ค่ะ
พ่อรู้ว่าลูกรักพันสิงห์เขา แต่พ่ออยากที่บอกลูกรู้ว่าลูกอย่าไปยุ่งกับพันสิงห์ดีกว่านะลูก
พ่อเครียดในความจน
แล้วไม่ได้เครียดในความจนของเราลูก แต่พันสิงห์ก็อย่าไปยุ่งกับดีกว่านะ แต่ที่ลูกพ่อให้ลูกแต่งงานพันธุมาเนี่ยก็เพื่อพันสิงห์ก็ด้วย
ทำไมล่ะคะ
เพื่อสำนักดาบสิลูกนะ ถ้าหากว่า ไอ้พระยาโยธินมาเรื่องนี้ไปถวายตัวกษัตริย์อมรินทร์แล้วก็พ่อก็เดือดร้อน ครอบครัวของพันสิงห์ก็เดือดร้อนสิลูกนะ ก็ลูกแต่งสิลูกขอให้แต่งเพื่อพ่อแล้วกันนะเพื่อสำนักดาบของเราแล้วกัน
ค่ะลูกจะแต่งเพื่อพ่อจ้ะ
ก็ต้องอย่างนั้นสิลูก
แต่พ่อขา แต่พันธุมาแล้วลูกต้องตายคืนนั้นเลยค่ะ
ทำไมลูกนะลูกพูดเช่นนั้นน่ะ
ลูกได้เตรียมยาพิษไว้แล้วค่ะ
เตรียมยาพิษไว้ทำไมลูก
โอกาสร่างกายลูกแยกจากพันสิงห์ ลูกรักพันสิงห์มาร่างกายของลูกไปอยู่ที่พันธุมาลูกตายจะดีฝ่า ลูกฆ่าตัวตายด้วยกัน ดื่มยาพิษนี่ค่ะ
ลูกทำเช่นนั้นไม่ได้หรอกลูกเอ้ยนะ ลูกตายก็หมายถึงพ่อนี้เป็นเพชฌฆาตเป็นเพชฌฆาตฆ่าลูกนะ ลูกเปลี่ยนความคิดให้ลูกอย่าคิดเช่นนั้นเลยนะ
ก็ไม่แน่ค่ะ
ก็ลูกแทงพันธุมาอยู่อย่างสบายไปดีกว่าเพื่อพ่อเพื่อสำนักดาบเพื่อพันธุมาเพื่อพันสิงห์ด้วยนะลูกคิดเช่นนั้นแล้วกัน
พ่อไปข้างนอกนะคะ ลูกไม่อยากใครรบเร้าลูก
พ่อไปก่อนนะลูกนะ แต่ลูก เปลี่ยนความคิดอย่าคิดเช่นนั้นเลย พ่อไม่อยากรบเร้าลูกพ่อไปก่อนแล้ว
พี่ส้มคะ
เป็นเกลือครับ คือพอบอกว่าพยายามไม่ดูแลน้อง
พี่ออกไปข้างนอกเถอะค่ะ
ไม่ได้ค่ะ น้องคิดเรื่องไม่ดีคิดเรื่องฆ่าตัวตายไม่ได้ไม่ดีเลยค่ะ
ฉันจะไม่อยากใครรบเร้าค่ะ
ไอ้เรื่องผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะอย่าไปคิดอะไรมาก ชาตินี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ แต่รักพี่นุ้ยตกลงไม่ได้พี่โทไม่รู้ทำปรือ นุ้ยถ้วยก็บายใจก็ไปแล้ว รักใครบองล่าก็ได้ใครบองล่า ก็บายใจก็ แต่ว่าฉันก็ผิดหวังอยู่เหมือนกันเรื่องผิดหวังเรื่องธรรมดาค่ะน้องอย่าไปคิดอะไรมาก
พี่ออกไปข้างนอกเถอะค่ะ
แต่น้องอย่าฆ่าตัวตายน้องนะ
จะไม่ฆ่าตัวตายหรอกค่ะ จะฆ่าตัวตายต่อเมื่อแต่งงานพันธุมาแล้ว แต่ยังไม่แต่งงานน้องก็ไม่ตายหรอกค่ะ
พี่ก็ไม่อยากจบเรา
ไปเถอะค่ะ
ค่ะ
คิดถึงนายพันธุ์ยิงวิโย ทำลายโลกช่วยอันตรายอย่างความควัน เกิดมาจากนี้ไม่เว้นที่ตัวฉันจะทุกข์ได้ ไม่มี เวลาวันที่เชื่อวันที่เลือไว้ จำต้องตายอย่างความคิดเราไกลที่ โอกาสนั้นต้องสำนักปากกายี จากนี้ต้องพรากจากพี่ไป ชวนปันซิงมาจูประตูบ้าน ได้ปทานมาใหม่เดินควายควาย
สวัสดีครับ วันนี้ นี่ไปไหนนี่ ผม อยากที่จะเข้าไปในบ้านครูรามเข้าไปไม่ได้ เมื่อเราไม่ตอนนี้บ้านครูรามก็ว่าไม่มุคนไปน้องก็ไปปลุกปลาน ใช่ปันเรือที่ก็ปลุกปลานไม่ได้ อ๋อนี่เป็นคำจ้างของเจ้านาย พระยาอยู่ตินโนตันตั้งมา พระยาโยธินนะไม่ให้ผู้ชายเข้าไปในบ้านนี้ เพราะว่า มึงเจ็บหรือนี่ ผมชื่อพันสิงห์ยิงแรงไป คนชื่อพันสิงห์ก็ห้ามไม่เข้าไปเลยทำไมเลยครับเพราะลูกศิษย์ครูรามตามใจลูกศิษย์ก็ ใช่ปันเรือ นี่เข้าไปใจอ่ะ คือไม่อยากที่ไปถามราชนีว่าเธอแต่งงานจริงหรือไม่อ๋อแต่งอยู่แล้ว ใช่มันกี่ไรจู้ตาแต่งอ่ะ อ๋อมองหน้าไม่ก็ไม่ แต่มองหน้านึกโอ้จริงกัน นี่โลไม้กูเตือนอะไรอยู่นี่ วิกับอ๋อโลจักนะ เป็นเรือ คือเรามาดีมาตามใจมาดีมาได้ตามใจ แต่ถ้าว่า เราว่าไม่ชูก้าวกันชูก้าวไปไม่ได้ แต่ผมไปพูดดีนะครับผมไม่ได้ มาร้ายตามใจมาดีมาได้แต่ก้าวไปไม่ได้ โมจูออกไปจากตอนนี้ประตูนี้โดยเร็วหนึ่ง อ๋อ กูนำนึกถึงจ้ามนะจูไม่ยกขึ้นไปตอนนี้ยินเสียงโป้งโป้ง กูยิงกับไอ้เนี่ย ตัวได้ยิงกับวิ่ง มันก็นัดกันนะ กูว่าไปว่า มันจริงก็ไปดีว่าก็เรามาดีนะครับไม่ได้มาร้ายเนี่ยไม่ใช่มาดีมาร้ายเพื่อนจักปืนวี่ไม่ใช่เรื่องว่าวี่มันนี่ไม่ใช่ปืนมัน เว้นเป็นบอกอะไรวี่เป็นบอกกันแล้วได้แล้วพอสักทีละ ก็เรามาดีนะครับไอ้บ้านนี้ได้ตายก็มาดีอยู่แล้ว หรือกัน อยากที่พบรัชนีเท่านั้นแหละครับการบอกว่าพบไม่ได้ก็พบไม่ได้เข้าใจไหมหนึ่ง ช่วยออกไปโดยเร็ว อ๋ออย่างหนังแหน่งกันนะ กูจ้องว่างมาเลยกันนั้น จ้องตั้งเจ็ดแหม่มจ้องตาจ้อง จ้องแล้วจ้องแล้วจ้องแล้วเกยจ้ำแล้ว อ๋อยังไม่ยกขึ้นไปนะอ๋อหนึ่ง หนึ่งเลยละว่างมากู ประมาณจ้ำมัน ห้ามจ้ำเฉย อุ้ย แล้วต่ำพลื้ อ๋อยังไม่ยกขึ้นไปนะ หนึ่ง อ๋อจ้องแต่จ้องอย่าแม่มจ้องแล้วจ้องแล้วจ้องแล้วแต่ลูกจ้ำโอ้จ้ำแต่จุ้มไม่ยกขึ้นไปยินเสียงโป้งโป้งเข้าใจไหม หนึ่งจ้อง สาม ไอ้ที่นะบ้าเรา มือขวางจ้ำนั่นแหละมือจ้ำต่อเลย จะเตะไม่จ้ำอ่ะ อย่าแต่แม่มึงแหละกูเป็นใคร นี่น้อยไอ้ตีงกับว่าไอ้ตีงมึงเข้าใจไหม และไม่เคยเล่นคนสักอย่างหรอกเขา แต่มาหนึ่งจ้องหนึ่งจ้องเราต้องการจะพบน้องรัชนีมึงเข้าใจไหม งั้นเอาเฉยอ๋อเลยแต่หนึ่งจ้องเบลออยู่ มึงไปบอกน้องรัชนีมาพบเราตีนี้โดยเร็วไป มึงไม่ไปบอกน้องราชนีเราชี้ปากสุดเลยเหยียดแม่ นี่ชี้กันชี้เหยียดแม่เข้าใจไหม มึงไปบอกน้องราชนีพอเราเร็วถ้าไม่พบไม่ไปบอกน้องราชนีพบเรามึงตายโหง ตามใจไปหลักฐานอยู่ไหนแล้วกูตามไปยิงไปรู้เลย เจออย่างบ้ากัน ไป <coughs> โอ้ยังนั่งแน่งนะเนี่ยผมไปเนี่ยมันไม่แรงไรที่อ่ะ ทำไรเลยไป อยากมาแต่มาพอได้ใจจ้ามาเหยียดแม่ วาด ก็มาทำไมไม่รู้อ่ะไม่จากแบบ แต่ว่าเธอน้องไปพบ ฉันไม่อยากไปพบคุณหรอกค่ะไปแต่กับฉันไม่ไปพบเรียบร้อย พ่อฉันไม่อยู่นะคะตามใจโยไม่โยมันมองแล้วว่าถ้าว่าเธอเนื้อไปพบ ไม่จีกปากผม มันจีกปากมันอยู่ไรเอาใจมาลุยกันตีนัดน่วง มาทำไมก็ไม่รู้ว่าไปแต่กับไปแต่กับ จงแจ้งตั้งปีไอ้เตียงนั่นล่ะลา ไปจ้า ค่ะ ได้ยินเสียงพูดจาอย่างว่าว่าย นางมาไกลมองหน้าแล้วป่าใจหาย ยืนมองไม่พูดจาพูดใจแต่ทิ้งตัวลงร้องไห้ ใจที่ผู้ชายต่อมา ฟันจริงคุณมาทำไมอ่ะ